เดินบนเส้นทางที่ง่ายดายและทรงพลังที่สุดค่ะ หลังจากที่เราได้ตั้งเจตจำนง ปรับจูนพลังงาน และปล่อยวางความปรารถนาของเราไปสู่จักรวาลแล้ว หลายคนมักจะมาถึงทางแยกที่สำคัญที่สุด ทางแยกที่ชื่อว่า การลงมือทำ คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไร ว่าก้าวที่เรากำลังจะเดิน ทางไหนเป็นทางที่ถูกต้อง ความคิดของเราแบบไหน คือสิ่งที่เราจะปฏิบัติตาม ในสมองของเราประกอบไปด้วยความคิดที่มาจากสองรูปแบบ นั่นคือ เสียงกระซิบนำทางของจักรวาล และเสียงตะโกนของความกลัว ดังนั้น การที่เราจะตัดสินใจอะไรสักอย่างในการดำเนินชีวิตของเรา ให้มีความมั่นใจ ว่าเราได้ตัดสินใจในสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว วันนี้เราจะมาฝึกฝนการเป็นนักฟังที่เฉียบคม และฉันจะมอบเข็มทิศภายในสี่ทิศ ที่จะช่วยให้คุณแยกแยะเสียงทั้งสองนี้ออกจากกันได้อย่างชัดเจน เพื่อให้ทุกการกระทำของคุณหลังจากนี้ เป็นการกระทำที่ลื่นไหล ง่ายดาย และนำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ใจค่ะ ทำความรู้จักกับเสียงทั้งสอง ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจธรรมชาติของเสียงที่ดังอยู่ในหัวเรา หนึ่ง เสียงของความกลัว ต้นกำเนิด มาจากอัตตาหรืออีโก้ ซึ่งมีหน้าที่หลักคือการปกป้องคุณให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัย หรือ comfort zone และป้องกันคุณจากความล้มเหลว ภาษาที่ใช้ มักจะมาในรูปของความกดดัน เร่งรีบ และคำว่า ต้อง หรือควรจะ เช่น เธอต้องรีบทำเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นจะไม่ทันคนอื่น เธอควรจะส่งใบสมัครไปทุกที่เลยนะ กันพลาด ถ้าไม่ทำแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น วิธีสังเกตเสียงที่มาจากความกลัว ลักษณะเด่น เป็นเสียงที่ดัง เคร่งเครียด และทำให้รู้สึกหนักอึ้ง สอง เสียงกระซิบจากจักรวาล ต้นกำเนิดมาจากจิตใต้สำนึก ปรีชาญาณ หรือตัวตนที่สูงกว่า หรือ higher self ของคุณ ซึ่งเชื่อมต่อกับสนามพลังงาน แห่งความเป็นไปได้ทั้งหมด ภาษาที่ใช้ มักจะมาในรูปของไอเดียที่ปิ๊งแวบ ความรู้สึกอยากรู้อยากลอง หรือความคิดที่ผุดขึ้นมาเอง เช่น เอ ลองโทรหาคนนั้นดูดีไหมนะ น่าสนุกดีนะ ถ้าเราลองไปเดินเล่นที่ร้านหนังสือร้านนั้นดู จู่ๆก็รู้สึกอยากจะลองวาดรูปขึ้นมา วิธีสังเกตเสียงที่มาจากจักรวาล ลักษณะเด่น เป็นเสียงที่เบา สงบ ไม่ตัดสิน และให้ความรู้สึกเหมือนการเชื้อเชิญที่น่าสนุก เข็มทิศภายในสี่ทิศสำหรับการตัดสินใจ เมื่อไรก็ตามที่คุณมีไอเดีย หรือทางเลือกว่าจะทำอะไรบางอย่าง ให้หยุดสักครู่ แล้วใช้เข็มทิศสี่ข้อนี้ตรวจสอบค่ะ หนึ่ง เข็มทิศทางกาย วิธีเช็ค หลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ แล้วลองจินตนาการว่าคุณกำลังลงมือทำสิ่งนั้น แล้วสังเกตปฏิกิริยาของร่างกายคุณ ถ้าเป็นเสียงจากจักรวาล จะรู้สึกว่า เบาสบาย โปร่ง อกผายไหล่ผึ่ง อยากที่จะยิ้ม รู้สึกเหมือนร่างกายขยายใหญ่ขึ้น ถ้าเป็นเสียงจากความกลัว จะรู้สึกหนักอึ้ง หดเกร็ง แน่นท้อง แน่นหน้าอก ปวดหัว รู้สึกเหมือนร่างกายห่อตัวเล็กลง เข็มทิศทางพลังงาน วิธีเช็ค ถามตัวเองง่ายๆว่า การคิดถึงเรื่องนี้ มันให้พลังงานกับฉัน หรือมันดูดพลังงานจากฉัน เสียงจากจักรวาลแม้จะเป็นเรื่องที่ท้าทาย แต่แค่คิดถึงมันก็ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น มีชีวิตชีวา และมีแรงบันดาลใจ ส่วนเสียงจากความกลัว แค่คิดถึงมันก็รู้สึกเหนื่อย ท้อแท้ อยากจะผัดวันประกันพรุ่ง รู้สึกเหมือนเป็นภาระที่ต้องทำให้เสร็จ เข็มทิศทางเวลา วิธีเช็ค สังเกตความรู้สึกเร่งด่วนที่อยู่เบื้องหลัง เสียงจากจักรวาลจะมาพร้อมกับความสงบและไร้กาลเวลา ไม่มีความกดดันว่าต้องทำเดี๋ยวนี้ ไอเดียนั้นอาจจะอยู่กับคุณ และคุณรู้สึกดีที่จะทำมันเมื่อไหร่ก็ได้ที่เหมาะสม ส่วนเสียงจากความกลัวจะเต็มไปด้วยความรู้สึกเร่งรีบ กระวนกระวาย และกดดัน เหมือนมีใครมาตะโกนว่า ต้องทำเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นโอกาสจะหายไปตลอดกาล เข็มทิศความยึดติด วิธีเช็ค ถามตัวเองว่า ฉันยึดติดกับผลลัพธ์ของการกระทำนี้มากแค่ไหน การกระทำที่ทำตามเสียงจากจักรวาล คุณจะรู้สึกมีความสุขที่ได้ทำ สนุกกับกระบวนการ และรู้สึกอยากรู้อยากเห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่ได้ยึดติดว่าผลลัพธ์ต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้เท่านั้น ส่วนการกระทำที่ทำตามเสียงจากความกลัว คุณทำเพื่อต้องการควบคุม ให้เกิดผลลัพธ์ที่เจาะจงเพียงอย่างเดียว ถ้าไม่ได้ผลลัพธ์นั้น คุณจะรู้สึกผิดหวังและล้มเหลว แล้วถ้าไม่มีเสียงกระซิบเลยล่ะ บางครั้งการกระทำที่ดีที่สุดก็คือการไม่ทำอะไรเลย แต่ไม่ใช่การรออย่างเฉื่อยชา เราเรียกมันว่า การรอคอยอย่างตื่นรู้ หรือ active waiting ซึ่งหมายถึงหน้าที่หลักของคุณในช่วงเวลานั้น คือการรักษาคลื่นความถี่สูงของตัวเองให้ดีที่สุด กลับไปทำกิจกรรมที่ทำให้คุณมีความสุข ฝึกความกตัญญู ออกเดทกับตัวเอง เปรียบเสมือนการพรวนดินและรดน้ำสวนของคุณให้พร้อมเสมอ เมื่อไรที่เมล็ดพันธุ์แห่งแรงบันดาลใจถูกส่งมา มันก็พร้อมจะเติบโตทันที บทสรุปที่ทรงพลัง การลงมือทำที่แท้จริงในศาสตร์แห่งการเสกชีวิต ไม่ใช่การพยายามทำให้มันเกิดขึ้น แต่เป็นการอนุญาตให้มันเกิดขึ้นผ่านตัวเรา เสียงของความกลัวจะบอกให้คุณวิ่งไล่ตามโลก แต่เสียงกระซิบจากจักรวาลจะเชื้อเชิญให้คุณเต้นรำไปกับโลก จงเลือกที่จะเป็นนักเต้นรำ แล้วทุกย่างก้าวของคุณจะเต็มไปด้วยความสุขและความง่ายดายเสมอ คำแนะนำส่งท้าย ในสัปดาห์นี้ เมื่อมีไอเดียหรือการตัดสินใจเข้ามา ลองหยุดแล้วใช้เข็มทิศสี่ทิศนี้ถามตัวเองดูนะคะ ว่ามันมาจากความกลัวหรือแรงบันดาลใจ แล้วเลือกทำตามเสียงที่ให้ความรู้สึกเบาสบายเท่านั้น แล้วมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น